สวัสดีครับแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะ
Okay.
ก็อย่าลืมนะเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันไปก่อนแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยแล้วก็ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆแบบนี้ โอเค เจ๊ดำใน YouTube ก็ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ อย่าลืมนะอย่าเห็นหลอดนะฝากด้วยขอบคุณนะจ๊ะ เอาล่ะวันนี้วันอังคารแต่ว่ามีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงสนามให้ได้ลุ้นได้เชียร์กัน คู่เวลาเที่ยงคืนตรงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงจะเปิดโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดพบอันดับ สี่ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังกระเสือกกระสนในการลุ้นไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าอยู่ตอนนี้นะอ่ะมาดูสถิติย้อนหลังกันหน่อยนะยูไนเต็ดในมือโอเล่ช่วงหลังในเกมนอกบ้านยอดเยี่ยมมาก สิบแปด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แต่ในบ้านก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ ล่าสุด ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะ ส่วนเลสเตอร์ของเบรนแดน โรเจอร์สก็ฟอร์มเดียวกันเลยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง คู่นี้ห้านัดล่าสุดที่เจอกันเลสเตอร์ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ยูไนเต็ดไป สาม เกม เกมที่ชนะก็คือเกม เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ชนะยูไนเต็ดได้ สามหนึ่ง และตอนนี้ล่าสุดพวกเขาเข้าชิงชนะเลิศไปเรียบร้อยสำหรับเลสเตอร์นะ ส่วนนัดแรกในซีซั่นนี้เสมอกันมา สองต่อสอง ที่ King Power นะ ดูตัวผู้เล่นกันหน่อยก็แล้วกันยูไนเต็ดของโอเล่วันนี้ล่าสุดเจ๊ดำไปอ่านบทสัมภาษณ์โอเล่ประกาศแล้วว่าจะ rotation นักเตะแน่ๆ ไม่มีใครบ้าใช้ชุดเดิมลงเล่น สี่ เกมในรอบ แปด วันได้แน่นอนนะ ก็ดูแล้วน่าจะมีตัวสำรองลงเล่นหลายตำแหน่งนะ ประตูยังคงเป็นดีนเฮนเดอร์สันในลีกนะ แนวรับอารอน บิซาก้า เอริกบายี่เล่นแทนแฮร์รี่แม็กควายที่เจ็บ วิตอร์ลินเดเลฟ แล้วก็แบ็กซ้ายอาจจะเป็นโอกาสของอเล็กเตลิสด้วยนะ คู่มิดฟิลด์เจ๊ดำมองว่าน่าจะเป็นเฟร็ดยังยืนค้ำอยู่และอีกคนหนึ่งเป็นเนมันยามาติช ตัวรุกมีโอกาสเหลือเกินที่อัมมัดดิเยโลตาเร่แล้วก็โชล่าชอเรติเร่อาจจะได้ลงเป็นตัวจริงสักคนหนึ่งนะ เพราะนั้นเนี่ยตัวรุกอาจจะมีบรูโน่ยืนค้ำนะ ปอป็อกบาที่กำลังฟอร์มดี และอีกหนึ่งคนนี่แหละดาวรุ่งสองคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งคนที่ได้ลงและหน้าเป้าคงเป็นเอดิสันกาวานี่นั่นเองนะ ส่วนเลสเตอร์มีแคสเปอร์ชไมเคิลเฝ้าเสานะ แนวรับมีชักกาโซยุนชู ติโมธีกัสตาริคาโดเปเรราแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเวสลีย์โฟฟาน่านะ ตรงกลาง มาร์คออเบรตัน วินเฟรด เอนดีดี ยูริติลิมันส์ แล้วก็เจมส์แมดิสัน คู่กองหน้าใช้เจมี่วาร์ดี้กับคาเลชีอิเฮียนาโชนั่นเองนะ คู่นี้ยูไนเต็ดบังคับชนะเลสเตอร์
Okay.
สกอร์อะไรก็ได้บังคับชนะเลยแฟนๆโอเคทันที แต่ถ้าเสมอแฟนๆไม่โอเค ซึ่งที่นำดูแล้วเปลี่ยนผู้เล่นเยอะๆ rotation แล้วเลสเตอร์มาด้วยความมุ่งมั่นที่จะติด top four แบบนี้โอกาสเสมอสูงเหลือเกินดีไม่ดี มีแพ้ด้วยซ้ำนะสำหรับผีแดง เพราะนั้นวันนี้เลสเตอร์ซิตี้
Okay.
โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆแบบนี้ที่โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะวันนี้ขอให้พวกแกมีความสุขสนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์กันแล้วกันนะ โอเคเจ๊ดำลาไปก่อน สวัสดีจ้า